ตอนที่ 231 ก้าวเดียวสู่สวรรค์ ด้วยพลังกุศลจำนวนมากนี้ก็ทำให้จางอยู่พอใจขึ้นมาแต่เขาก็ยังสงสัยในใจพลังกุศลพวกนี้มาจากไหนกัน เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างค้างคาอยู่ที่ลำคอหากไม่รู้คำตอบของคำถามนี้เขาคงคาใจตาย เขาพยายามนึกว่าเขาทำอะไรลงไปบ้างแต่ไม่ว่าจะนึกแค่ไหนเขาก็ไม่พบสิ่งที่ผิดปกติอะไรพลังกุศลนี้มากมายจนทำให้สติของเขาสับสน พลังกุศลไม่รู้จบนี้พุ่งเข้าใส่เขาราวกับวังวนขนาดใหญ่โดยที่มีเขาเป็นศูนย์กลางมันอัดแน่นและพุ่งเข้าหลอมรวมกับร่างกายเขาด้วยความเร็วที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ปัง เสียงระเบิดดังก้องร่างของจางอยู่ระเบิดแสงสีทองออกมาแม้แต่เส้นผมของเขาก็ยังเปลี่ยนเป็นสีทองตาสีดำเองก็เปลี่ยนเป็นสีทองเช่นกัน จางอยู่รู้สึกได้ถึงพลังงานที่อบอุ่นมันเหมือนกับว่าเขาได้กลับไปสู่อ้อมกอดของแม่ ตูมตูมตูม จุดแสงพวกนี้เหมือนจะมีไม่รู้จบมันก่อตัวเป็นวังวนขนาดใหญ่ที่ระเบิดออกไปเรื่อยๆตอนนั้นร่างของจางอยู่ค่อยๆก่อชั้นโล่พลังสีทองขึ้นมาเคลือบที่ผิวของเขาโล่สีทองนี้มีพลังงานอันน่าทึ่งและยกระดับความเข้มข้นขึ้นมาด้วยความเร็วที่น่าตกใจไม่นานมันก็เข้มข้นจนไปถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อ เยอะจริงๆจางอยู่รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา แม้เขาจะคิดไว้แล้วว่าพลังกุศลในอากาศโดยรอบจะมีมากแต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะมากได้ถึงเพียงนี้ จางอยู่เข้าใจว่าหากเขาต้องการพลังกุศลมาเขาต้องสร้างผลงานให้กับโลก ยิ่งผลงานนั้นดีเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้พลังกุศลกลับมามากเท่านั้นด้วยพลังกุศลที่เขาได้มาในครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้มันมาจากสิ่งที่เขาเพิ่งจะทำลงไป บางทีคงมีแค่บุคคลในตำนานที่จะได้พลังแบบนี้มา เวลาผ่านไปช้าๆหลังจากนั้นสักพักพลังงานโดยรอบก็หลอมรวมเข้ากับตัวของจางอยู่พร้อมกับจุดสีทองที่หายไป เมื่อรู้สึกได้ถึงโล่พลังงานอันน่าทึ่งที่ผิวของเขาจางอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงพลังมันมากกว่าแต่ก่อนหลายสิบเท่าหรืออาจจะร้อยเท่าก่อนหน้านี้ร่างทองคำสามารถป้องกันการโจมตีของพวกขอบเขตต่ำกว่าหลิงซวนได้แต่ตอนนี้ร่างทองคำของเขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก ยินดีกับ host ด้วยเสียงของระบบที่ฟังดูเฉยชาดังขึ้นร่างทองคำได้ยกระดับขึ้นมาอย่างมาก จางอยู่รีบถามขึ้นมา ระบบค่าต้านทานการโจมตีถึงระดับใดได้บ้าง โดยทั่วไปแล้วจางอยู่จะไม่ถามแบบนี้เพราะถึงแม้ว่าจะถามแต่ระบบก็คงไม่ตอบ แต่ครั้งนี้ระบบกลับตอบออกมาด้วยร่างทองคำในตอนนี้แล้ว host สามารถป้องกันการโจมตีของพวกที่อยู่ต่ำกว่าขอบเขตตุ้นส่วนทั้งหมดได้ หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นจางอยู่ก็ช็อกไปเขาอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกๆผ่านมาไม่นานร่างทองคำก็ยกระดับขึ้นมาถึงระดับนี้ได้มันน่าทึ่งจริงๆตอนนั้นจางอยู่ไม่อาจจะตะลึงไปมากกว่านี้ได้แล้วนี่ไม่ใช่ว่าก้าวขึ้นสู่สวรรค์ในทันทีเลยหรือไง นี่เรียกว่าก้าวเดียวสู่สวรรค์ สีหน้าเขาดูกระอักกระอ่วนพร้อมกับความช็อกในใจมันผ่านไปสักพักกว่าที่เขาจะได้สติ ป้องกันการโจมตีที่ต่ำกว่าขอบเขตตุ้นซวนได้ทั้งหมดหรือจางหยูเบิกตากว้างด้วยความเหลือเชื่อข้ายังไม่ทันทำอะไรแต่ร่างทองคำกลับยกระดับขึ้นมาจนป้องกันการโจมตีของพวกที่อยู่ต่ำกว่าขอบเขตตุ้นซวนได้หรือเสียงของเขายังคงสั่นไหว เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีเรื่องดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับตัว หลังจากนั้นสักพักเขาก็ค่อยได้สติและยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เขากำหมัดแน่นและรู้สึกได้ถึงโล่พลังสีทองที่เหมือนจะหายไปแต่ยังรู้สึกได้ถึงพลังงานของมันได้ ในโลกนี้คงมีแค่พวกขอบเขตตุ้นส่วนเท่านั้นที่จะทำร้ายข้าได้สินะทวีปป่านี้กว้างใหญ่ราวกับไม่มีขอบเขตมันมีผู้แข็งแกร่งอยู่มากแต่จะมีกี่คนที่ก้าวขึ้นไปถึงขอบเขตตุ้นส่วนได้ บอกได้ว่านักสู้ขอบเขตตุ้นส่วนนั้นคือจุดสูงสุดมันมีแค่หนึ่งในล้านล้านคน หากมองทั้งทวีปป่าแล้วคนแบบนั้นมีอยู่แค่เพียงกำมือในอีกความหมายคือนอกจากว่าคนแบบนั้นจะลงมือด้วยตัวเองงั้นในโลกนี้ก็คงไม่มีใครทำอะไรเขาได้ จากนี้ไปตำแหน่งเจ้าสำนักก็จะสมจริงมากขึ้นจางอยู่ยิ้มออกมาข้าเป็นคนธรรมดามานานแต่ตอนนี้ข้าถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์กึ่งหนึ่งแล้ว แต่เดิมแล้วเพราะสำนักคังเฉียงโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆจำนวนผู้แข็งแกร่งที่หันมาสนใจก็เพิ่มขึ้นพร้อมกับความแข็งแกร่งของคนเหล่านั้นที่เพิ่มขึ้นมาด้วย จางอยู่รู้สึกกดดันมาโดยตลอดและไม่คิดจะเผชิญหน้ากับใคร แต่ตอนนี้ในที่สุดเขาก็มั่นใจและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกคน นี่ไม่ต้องพูดถึงพวกนักสู้ขอบเขตหลิงซวนเลย แม้แต่พวกขอบเขตหลีซวนก็ไม่อาจจะเป็นภัยต่อเขาได้ ฮ่าฮ่าจางอยู่หัวเราะออกมาเสียงหัวเราะนี้ดูยินดีแต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้ามันนานแค่ไหนแล้วนะมันนานแค่ไหนแล้วที่เขาได้ผ่อนคลายแบบนี้ตั้งแต่ที่เขาได้มายังโลกประหลาดแห่งนี้เขาก็รู้สึกกลัวมาโดยตลอดไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็ต้องระวังตัวแม้ว่าโดยภายนอกเขาจะทำตัวสบายๆแต่มีแค่ตัวเขาที่รู้ว่าเขากดดันมากแค่ไหนและในที่สุดเขาก็สลัดความกดดันแบบนั้นได้เขาไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะมาทำอันตรายเขาอีกต่อไป ตราบใดที่ทำตัวเรียบง่ายไม่หาเรื่องพวกขอบเขตตุ้นส่วนงั้นเขาก็จะยังคงรักษาความอิสระของตัวเองได้ ข้าอยากเจอนักสู้ขอบเขตหลีซวนจริงๆจางอยู่อยากที่จะทดสอบการป้องกันของตัวเอง โชคร้ายที่อาณาจักรโรจวะนั้นแคบนี่ไม่ต้องนับพวกขอบเขตหลีซวนเลยแม้แต่พวกขอบเขตหลิงซวนก็มีแค่กำมือ หลังจากที่ทำใจเย็นลงได้จางอยู่ก็ถามกับระบบ เจ้าบอกข้าทีได้หรือไม่ว่าพลังกุศลนี้มาจากไหนกัน เมื่อเจอกับคำถามของจางอยู่ระบบกลับเงียบไป มันใช่ว่าจางอยู่จะไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เขายอมแพ้และคิดกับตัวเอง ระบบคงไม่ให้รางวัลกับข้าฟรีๆแน่หากมันให้รางวัลมามันก็ต้องมีเหตุผลแม้ว่าระบบจะไม่บอกแต่อีกไม่นานข้าก็คงจะรู้เอง เขามีลางสังหรณ์ว่าเขาคงสร้างผลงานครั้งใหญ่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวและอีกไม่นานเขาก็คงจะรู้คำตอบ ท่านพี่ อยู่ๆเสียงของเสี่ยวรานก็ดังขึ้นมาจากด้านหลัง เมื่อหันกลับมาก็พบว่าเสี่ยวหรานกำลังมองมาที่เขาด้วยแววตาสงสัย เสี่ยวเฉียงเองก็ยืนอยู่ด้านหลังเสี่ยวหรานมันส่ายหางไปมาราวกับว่าเพิ่งจะตื่น ขอโทษด้วยข้าดีใจไปหน่อยและลืมว่าเจ้ายังหลับอยู่จางอยู่ได้สติและคิดว่านางคงตื่นขึ้นมาเพราะเสียงหัวเราะของเขา ดีใจเสี่ยวหรานกระพริบตา ใช่ดีใจจางอยู่วิ่งไปอุ้มมังกรน้อยขึ้นมาที่ไหล่และยิ้มออกมา จากนี้ไปข้าไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของเราแล้วเจ้าว่ามันไม่ควรดีใจหรือไง เสี่ยวหรานเหมือนจะเข้าใจถึงจะไม่ทั้งหมดก็ตามแต่นางก็ดีใจเมื่อเห็นจางอยู่มีความสุขแบบนี้นางเผยรอยยิ้มออกมาและพูดขึ้นเสี่ยวหรานเองก็ดีใจเช่นกัน เมื่อเห็นแบบนั้นจางอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา เด็กน้อยเจ้าดีใจอะไร ท่านพี่มีความสุขข้าก็เลยดีใจเสี่ยวหรานพูดด้วยสีหน้าจริงจัง มังกรน้อยนี่ฉลาดจริงๆจางอยู่ลูบหัวของนางและพูดขึ้น เสี่ยวหรานเจ้าหิวหรือไม่เจ้าอยากกินอะไรหรือเปล่า หิวข้าหิวนิดๆเมื่อพูดถึงเรื่องกินแล้วสีหน้าของนางก็ถูกแทนที่ด้วยสีหน้าอ้อนวอนท่านพี่ข้าหิวนิดๆจางอยู่เดินไปที่ประตูห้องและเดินออกจากห้องไปพลางพูดผ่านทางจิตฮ่าฮ่างั้นข้าจะพาเจ้าไปกินของอร่อยๆเสี่ยวเฉียงรีบวิ่งไล่ตามไปทันทีเพราะกลัวว่าจางอยู่จะลืมมัน จางอยู่หยุดกินและมองดูเสี่ยวหรานกินปลาบนโต๊ะเขาแอบคิดว่าร่างทองคำยกระดับขึ้นมาอย่างมาก ตอนนี้ข้าจะกลับไปได้หรือยัง ครั้งนี้ที่เขาออกเดินทางมาก็เพื่อรับรู้ถึงวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตของคนที่นี่อีกอย่างคือหาโอกาสเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรแต่เขาก็รู้ดีว่าเมื่อออกจากสำนักคังเฉียงมาแล้วอันตรายก็เข้ามารายล้อมตัวเขา ในหัวเขานั้นสำนักคังเฉียงเหมือนกับแม่เหล็กที่ดึงดูดพลังอำนาจจากทั่วทุกที่มาใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นพวกขอบเขตหลิงซวนปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองแล้วเขาต้องออกจากสำนักคังเฉียงสักพักเพื่อหาทางเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง สำหรับการเรียนรู้การใช้ชีวิตและหารับสิทธิ์อัจฉริยะอันที่จริงแล้วมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญการเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเขาเองก็คือเป้าหมายหลักในการเดินทางในครั้งนี้ เมื่อเป้าหมายหลักลุล่วงแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาไม่จำเป็นต้องเดินทางต่อ เขามองไปที่เสี่ยวหรานและพบว่านางดูมีความสุข อยู่ๆเขาก็ส่ายหน้าช่างมันเถอะเดินทางต่อไปสักพักก็แล้วกัน ที่สำนักคังเฉียงเสี่ยวหรานไม่ได้มีความสุขนักหลังจากที่ออกมาแล้วดูเหมือนว่านางจะไม่ได้รับความกดดันใดๆแม้แต่ตอนนอนนางก็ยังคงยิ้มออกมา อีกอาทิตย์เดินทางไปอีกอาทิตย์ค่อยเดินทางกลับจางอยู่ตัดสินใจแค่อาทิตย์เดียวสำนักคังเฉียงไม่น่าจะเกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้นได้ ยังไงซะที่สำนักคังเฉียงก็ยังมีโอเสินเฟิงที่อยู่ขอบเขตหลิงซวนอยู่มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในเวลาอันสั้นนี้